ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ3นอยในงวดของวันที่8เดือน9 2568นะคะวันนี้มาแบ่งปันสูตร1เม็ดเดียวนะคะสำหรับสูตรนี้ก็จะเน้นรูดวิ่งนะคะก่อนไปรับชมเนาะก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ให้วิ่งรูด2ไม่มานะคะมาแค่เด่น9ขออภัยนะคะพี่มาแค่เด่น5เนาะ2ไม่มานะคะมาเด่น5นะคะ2เมื่อวานไม่มาหลุดนะคะสายวิ่งรูดสูตรนี้นะคะ สำหรับ5มาเข้าที่53นะคะพี่ๆน่าเสียดายเนาะให้2กับ5ผิดแต้มเดียวนะคะตัวเด่น ในตารางเข้าไปที่53นะคะพี่ๆมาในรอบปกติ แล้วก็รอบอื่นนะคะรอบอื่นนี้หลุดนะคะพี่ๆก็เข้าแค่53นะคะเมื่อวานนี้ ก็เดี๋ยวมาตามต่อนะคะของวันนี้ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะพี่ๆก็ย้ำว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ วันนี้ได้เด่น ตัวเด่นนะคะพี่ๆวันนี้ได้เด่นไปที่1วันนี้ได้เด่นไปที่1 1กับ3นะคะพี่ๆวันนี้ได้1กับ3นะคะ วิ่งรุดที่1นะคะวันนี้ ท่านใดชอบนะคะตามนี้ได้เลยเนาะวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะ ในตารางวันนี้ก็จะมี1 3 0 4 1 3 0 4 5แล้วก็9นะคะ เด่นที่1กับ3เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะพี่ๆตัวเน้นในสูตรนี้ น้องแอดเน้นไปที่1 3 1 4 1 3 1 4แล้วก็19 19 แล้วก็ 10 นะคะพี่ๆ ถ้าใครชอบตามนี้ได้เลยนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามแนวทางวันนี้ฮานอยมัดรวมนะคะ 3 นอยขอให้โชคดีทั้ง 3 นอยก็แล้วกันนะคะ ฝากเข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ